สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ ช่วงนี้บ้านเราตอนบนยังร้อนต่อเนื่องค่ะ ไปจนถึง 25 มีนาคม และมีฟ้าหลัวได้ในตอนกลางวันค่ะ แต่ว่าภาคเหนืออีสานแล้วก็ภาคกลาง นอกจากอากาศร้อนแล้วก็ยังเจอพายุฤดูร้อนอีกด้วยนะคะ ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง บางพื้นที่มีลูกเห็บตก รวมถึงมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ยังพัดปกคลุมอยู่ค่ะ และยังมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเนี่ยเคลื่อนเข้าปกคลุมอีกด้วยส่วนภาคใต้ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ออกประกาศเตือนเลยนะคะว่าพื้นที่เฝ้าระวังอากาศร้อนจัดที่อุณหภูมิมากกว่า 40 องศาขึ้นไป ภาคเหนือค่ะมี 2 จังหวัดค่ะ ที่อำเภอเมืองและอำเภอเถินจังหวัดลำปาง และอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคอีสานนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ภาคกลางมี 2 อำเภอในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ คืออำเภอเมืองแล้วก็อำเภอทองผาภูมิค่ะ ยังไงนะคะก็ดื่มน้ำบ่อยๆค่ะ เลี่ยงทำกิจกรรมกลางแจ้งให้น้อยลงนะคะ แล้วก็ระวังโรคลมแดดหรือว่าฮีทสโตรกกันด้วยนะคะ ส่วนฝุ่น PM 2.5 นะคะ ยังมีจังหวัดที่ติดพรมแดนเพื่อนบ้านเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะคะ โดยวันนี้ค่ะสูงสุดที่แม่ฮ่องสอน 162 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ รองลงมาเป็นเชียงใหม่ 113 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และนครพนมค่ะ 88 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โดยพรุ่งนี้นะคะ 23 มีนาคมต่อเนื่องไปจนถึง 24 มีนาคม 17 จังหวัดภาคเหนือยังต้องเฝ้าระวังกันต่อนะคะ ทั้งภาคเหนือตอนบน แล้วก็ภาคเหนือตอนล่างค่ะเพราะสภาพอากาศมีผลต่อชีวิต ตรวจสอบวันละนิดกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศ สวัสดีค่ะ